โหมดสปอร์ตถือว่ากระฉับกระเฉงขึ้นใช้ได้นะครับสำหรับพวงมาลัยเฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าตัวพวงมาลัยอะ set logic การทำงานมาดีขึ้นเยอะนะครับโอ้เนี่ยโหมดสปอร์ตแน่นๆเลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ วันนี้จะพาไปลองขับคันนี้กัน Haval Jolion Sport นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปลองขับ ไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken ก่อน แล้วไปชมรอบคันกันแบบไวๆนะครับ รีวิวเต็มๆ มีให้ชมแบบละเอียดนะครับ แยกกันไปเลยนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองแบบวันเดียวทริปที่เราทำกันความเร็ว 90 100 120 103 เนี้ยในการเดินทางในการใช้งานในเมืองเป็นยังไงไปดูกันในอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้จะพามาลองขับแบบเน้นๆเลยดูเรื่อง feeling ต่างๆ ไปชมรอบคันกันก่อนครับ Haval Jolion Sport นะครับต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดเลยโดยเฉพาะชื่อของเขาเนาะแล้วก็สีสันที่มาพร้อมกับชุดแต่งแบบ all black เนาะกระจังหน้าใหม่นะครับเรื่องของกันชนหน้าหลังใหม่ล้อใหม่ กระจกข้างสีดำนะครับตัว rack หลังคาที่เป็นสีดำทั้งหมดนี้ เปลี่ยนให้เขาดูดุดันมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเลยคือบริเวณ daytime นี่ไงตรงเนี้ย มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยนะ ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าเปิดไฟเลี้ยว daylight เขาจะดับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับนี่ไฟต่ำบริเวณนี้ไฟสูง กระจังหน้าสีดำเงา ก็ลักษณะคล้ายๆกับ Mercedes AMG คล้ายๆกับ Maserati อะไรแบบนี้ ตัวกันชนด้านหน้าต่างๆ ก็ผมว่าดีไซน์เขาสวยดีนะ แล้วก็ มันจะมีสีขาวสีแดงสีดำผมว่าสีดำเนี่ยสำหรับผมคือสวยที่สุดเลย ล้อ 18 นิ้วนะครับ โลโก้ Haval ใหม่เหมือนที่กระจังด้านหน้าเลยที่เป็นแบบ สมมาตรแล้วเนาะไม่เอียงไม่งอแต่อย่างใดอีกต่อไป ช่วงล่างก็ MacPherson Strut ด้านหลัง Torsion Beam นะครับ กระจกข้างสีดำ มีเรื่องของปุ่ม Smart Entry แล้วก็ชิ้นการตกแต่งซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นพลาสติกด้านนะครับ ยาวมาจนถึงด้านท้ายของตัวรถเลย แบบนี้ไฟท้ายก็เป็น Full LED บริเวณนี้ที่เป็นเหมือนแบบเพชรนะฮะสวยมากฝาท้ายไม่ไฟฟ้า แต่เห็นมานะครับ เซลล์บางคนบอกว่า หนูแถมให้ครับพี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับม่านปิดด้านหลังไม่มีมาให้นะ ถามเซลล์ดูว่าแถมให้ไหม ใต้นี้นะครับ เปิดขึ้นมาจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ ทั้ง 12 โวลต์ทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดบริเวณนี้ก็เลยจะสูงขึ้นมาสักนิดนึง แล้วก็มีเรื่องของสปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะครับ ที่ เป็นชุดแต่งที่ให้มาเจาะทะลุแบบนี้เท่ๆเลย แล้วก็ diffuser มีการปรับดีไซน์ใหม่ก็จะดูสปอร์ตเป็นสีดำแบบนี้นะครับ มีนี่ ตัดหมอกหลังหรือว่าไฟ F1 มาให้ด้วย มาดูกันที่ด้านในนะครับ แถว 2 เนี่ยถือว่าให้มากว้างมากๆเลยของเยอะนิดนึงนะครับคุณผู้ชม นี่เบาะหลังลักษณะก็คล้ายๆกับ Haval H6 แหละ ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่ามันแบนนะครับ เท่าที่ได้ลองนั่งมาคือแบน แล้วก็นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ว่าเขาได้เรื่องของนี่เลย ความกว้างในห้องโดยสารนะครับ ทุกคนดูสิ Headroom เหลือ Legroom เหลือสำหรับผมนะ เป็นรถ BSUV หรือว่า Compact SUV ที่รู้สึกว่าแถว 2 เนี่ย นั่งโปร่ง นั่งโล่งสบายมากแบบระดับต้นๆ ระดับ top เลย จริงๆ ต้องบอกว่า ถ้าเอาแค่พื้นที่ห้องโดยสารนะ จะรู้สึกว่าโปร่งโล่งและกว้างที่สุดในกลุ่ม Compact SUV เลยนะครับ การตกแต่งบริเวณนี้เป็นขึ้นรูปนะครับ พลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด มีบริเวณนี้เป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บนะทางด้านหน้าและด้านหลังลำโพง 6 ตำแหน่งนะครับ มีบริเวณที่เก็บเอกสารทั้ง 2 ตำแหน่งเลย แล้วก็ระบบปรับอากาศ USB เป็น USB-A ระวังเด็กเตะนิดนึงนะ และอีกอย่างที่ชอบมากคือฟลอร์บอร์ดบริเวณตรงกลางนี้ ราบเรียบไปเลย ไม่มีอะไรปูดขึ้นมารบกวน แต่อย่างหนึ่งที่น่าเสียดายครับผมคือไม่มีที่เท้าแขนด้านหลัง แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย ปรับเอนไม่ได้นะ ปรับพับได้แต่ปรับเอนไม่ได้ ดูกันที่ด้านหน้านะครับ หัวเกียร์เป็น e-shift แบบนี้ นี่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เป็น e-shift หมุนเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ยังมีมาให้ ที่วางแก้วแบบประหลาดประหลาดนิดนึงนะ แล้วก็ที่เท้าแขน เก็บของได้พอสมควรเลยนะ พวงมาลัยสวยดีนะครับ การตกแต่งทั้งหมดเนี่ยจะมาในโทนแบบสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้ดูสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ที่ควบคุมคอนโซลกลางเนี่ย จะเป็นระบบแอร์เป็นหลัก นอกนั้นเนี่ยจะอยู่ในหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วทั้งหมด เดี๋ยวไปดูหน้าจอใกล้ๆกัน ดูที่หน้าจอใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่ามันมีขอบอยู่เห็นไหม มันจะไม่ใหญ่เหมือนตัว Jolion Ultra ก่อนหน้านี้ บริเวณนี้หุ้มหนังนะครับ บริเวณนี้บุนุ่ม คือจุดนี้ดีเลย หลาย ๆ รุ่นยังเป็นพลาสติกแก๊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 กอยู่เลย ตรงนี้บุนุ่มมาให้ ตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มเช่นเดียวกัน เปิดออกมาเป็น soft ด้วยนะ ระบบปรับอากาศนะครับ เป็น Air Duo Zone ปรับได้จากหน้าจอ เรื่องของโหมดการขับขี่ เรื่องของ setting พวงมาลัย ปรับได้ในหน้าจอเช่นเดียวกัน กระจกหลังไม่ตัดแสงมี USB สำหรับติดกล้องด้านหน้านะครับ ไม่มีในส่วนของการเปิดซันรูฟไฟเป็นแบบ soft แบบนี้ มีที่เก็บแว่นตานะครับ ทั้งสองด้าน มีไฟส่องสว่างทั้งหมด หน้าจอตรงนี้ TFT 7 นิ้วเนาะ บอกในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ การทำงานของระบบ เครื่องยนต์และระบบไฮบริด Trip A ของเขาเนี่ย ถ้าจอดนานๆ ก็จะรีเซ็ตเองด้วยนะครับ ไฟหน้าออโต้ยังคงมีอยู่นะ แต่ว่าจะเห็นว่าในส่วนของ blind spot หายไปแล้วก็กล้องรอบคันหายไป กระจกอัตโนมัติ แค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น กล้องรอบคันหายแต่กล้องหลัง ยังถือว่าชัดโคตรเมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่น คือชัดในแบบชัดมากๆ แล้วก็ถ้าหมุนพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีองศาการหมุนตามด้วย อันนี้ดีมากๆนะครับ ตัดออปชันหลาย ๆ ส่วนไปนะเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่มี ADS แล้ว ก็จะไม่มี Adaptive Cruise Control แต่ว่ามี Cruise Control มาให้ นะ แล้วก็บริเวณเสานี่หลายคนจะสังเกตนะครับ ตัว Airbag หายไปเขาจะเหลือ Airbag 4 ลูกนะครับลำโพงมี 6 ตำแหน่ง แล้วก็เรื่องของ ABS EBD พื้นฐานมีนะครับ ช่วยขึ้นทางลาดชันมีนี่ Hill Descent ยังมีให้อยู่นะครับ แล้วก็ป้องกันการชนครั้งที่ 2 แจ้งเตือนความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ยังคงมีให้อยู่เอาล่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปอยู่ด้านหลังกัน แล้วก็มุมกล้อง content creator ของเรา เกาะเบาะไปลองขับกันดูครับว่า Jolion Sport คันนี้เป็นยังไงบ้างพวงมาลัยปรับได้ 3 รูปแบบ Riding Mode 4 รูปแบบ เดี๋ยวเราก็จะลองมาตรฐานกับสปอร์ตแล้วกันคันนี้ถ้าคาคันเร่งไว้กดจากมาตรฐานเป็นสปอร์ตเนี่ยโอ้พุ่งขึ้นชัดเจน แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักต่างๆทำได้ดีขึ้นนะ แต่ว่า เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Haval Jolion Sport ในโหมด Standard ครับ 3 2 1 ดึงดึงดึง
60. 100.
Haval Jolion Sport ครับ กดโหมดสปอร์ตก่อน โอ้โห เครื่องติดขึ้นมาเลย 3 2 1 เหมือนเครื่องจะเข้ามาเยอะขึ้นนะฮะ
60. 100.
มาครับทุกคนขึ้นมาเกาะเบาะมุมกล้อง content creator กับ Ken นะครับด้วยมุมกล้องนี้จะให้ทุกคนเนี่ยเห็นได้ภาพกว้างๆนะเหมือนนั่งรถด้านหลังไปกับผมคิดว่านั่ง Grab นั่ง Grab นะครับ Haval Jolion Sport คันนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างการขับขี่พวงมาลัยเป็นยังไงคันนี้มี One Pedal ด้วยเนาะซึ่งผมก็ใช้อยู่เนี่ยแหละนะครับมันช่วยในเรื่องของการ generate ไฟได้ดีนะครับได้ลองใช้มาก็เนี่ยผมใช้ One Pedal เนี่ยถอนปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย นะครับแต่ก็บางทีก็ต้องเบรกช่วยเหมือนกันนะเพราะว่าระยะดึงของเขาเนี่ยมันไม่มีกล้องด้านหน้าที่มาช่วยเบรกครับขออนุญาตปิดตัว One Pedal ก่อนนะ190แรงม้า375นิวตันเมตรเต็มคันเร่งตรงนี้ไปโอ้ยดึงมาก พวงมาลัยเป็นโหมดสบายนะครับตัวรถเป็นโหมดสปอร์ตเป็นไง โค้งตรงนี้ขึ้นมาฉิวๆเนียนๆ190แรงม้า375นิวตันเมตรบอกได้เลยว่าเป็นไฮบริดที่ไม่ได้ถูกเซตมาให้ประหยัดอย่างแน่นอนนะครับเรื่องการขับขี่ก็จะมีทั้ง4โหมดนะครับมาตรฐานสปอร์ตนะครับประหยัดแล้วก็หิมะหรือว่า slippery ถ้าคาคันเร่งไว้แบบนี้ในโหมดมาตรฐานแล้วกดเป็นสปอร์ตเนี่ย มันจะดึงเลยเนี่ย มันจะดึงเลยในทันทีนะครับ ดึงมากๆเลยแหละ แล้วก็พวงมาลัยครับในโหมดสบาย ผมว่าเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะ มีระยะฟรีประมาณนี้ ดูโหมดเบา โอ้หนักเลย ระยะเยอะลดป่ายเลยนะครับ สบายแน่นขึ้นมา สปอร์ตลองกันหน่อย แน่นขึ้นนะครับฟึบ แน่นโอ้แน่นเลยแน่นเลย ขับลากๆแบบนี้สนุกเลย โหมดสปอร์ตถือว่ากระฉับกระเฉงขึ้นใช้ได้นะครับสำหรับพวงมาลัย แต่คันเร่งเนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานก็ยังเหลือเฟือนะ เพราะว่าแรงอยู่แล้วอู่น้ำหนักโหมดสปอร์ตแน่นมาก เฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าตัวพวงมาลัยอะ set logic การทำงานมาดีขึ้นเยอะนะครับโอ้เนี่ยโหมดสปอร์ตความเร็ว 110 120 เนี่ย แน่น ๆ เลยครับ ซ้ายครับ แต่ก็ไม่ได้แบบแข็งมากจนเกินไปนะ จริง ๆ ยังรู้สึกว่า แน่นก็จริงแต่ยังขาดความเนียนความ smooth แล้วกัน ไม่ว่าจะโหมดสบายหรือโหมดสปอร์ตของพวงมาลัยเนี่ยครับจะรู้สึกว่าเขายัง มีขาดความเนียนไปสักหน่อยเนี่ยเริ่มเบาเริ่มมีจังหวะเนี่ยแปลกๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ปรับตัวได้ไม่ยากขอกลับมาที่โหมดสบายๆขับกันสบายๆแล้วกัน คันนี้นะครับต้องบอกว่าเซตมาเนี่ยไม่ได้ประหยัดนะครับลองดู0ถึง100ที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อก่อนที่ขึ้นมากรอบบอกกับผมเนี่ย อัตราเร่งใช้ได้นะ0ถึง100อย่างไวสุดเนี่ยก็คือ 8 วิไม่ข้าม 9 นะครับด้วยการใช้เครื่องแรกกี้ของเรา เนี่ยพอมันเป็นไฮบริดที่เซตมาแรงอ่ะจังหวะ take ออกจังหวะเบี่ยงออกอะไรแบบนี้เขาชัวร์มากๆนะครับโอ้โหอันเนี้ยชอบเลยแล้วราคา 799 ถือว่าเป็น BSUV ที่ตัวถังใหญ่ภายในทั้งตอนหน้าและตอนหลังเนี่ยกว้างมากๆนะครับอันนี้ต้องยอมเลยว่า 799 ถือว่าเป็น Compact SUV ที่ให้เรื่องของความโอโถงกว้างขวางที่คุ้มค่ามาก ออปชั่นหลาย ๆ อย่างถูกตัดออกไปนะครับ เหลือแค่ Cruise Control เนาะเรื่องของแจ้งเตือนความเมื่อยล้าขณะขี่ ABS EBD BA นะครับ ป้องกันการชนซ้ำจริง ๆ เนี่ยถ้า กดราคาเท่านี้ได้และยังได้กล้องรอบคันอยู่จะคุ้มมากเลย เพราะว่าคันนี้นอกจากไม่มีกล้องรอบคันแล้วเซ็นเซอร์หน้าก็ไม่มีนะครับ มีแค่เซ็นเซอร์หลัง 3 ตำแหน่งกับกล้องมองหลังที่แบบโอเคใช้ได้นะครับมาไปซ้ายตรงนี้ครับเหยียบปุ๊บ พวงมาลัยแบบสบายนะ มันก็จะมีวิววิวนิดนึงนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยแปลกๆนิดหน่อย แต่ว่าเร่งแซงเนี่ยคือหายห่วงแล้วก็ ที่คุณผู้ชมเห็นว่าผมเหยียบเร่งแซงไหลๆไปเนี่ย ผมใช้คันเร่งไม่เยอะเลยนะ อันนี้เป็นความดีงามของ Haval Jolion Sport มากๆครับ คือมัน เหลือเฟือเลยเนี่ยแตะนิดเดียวก็มาแล้วทั้งๆที่เป็นโหมด standard ด้วยซ้ำโหมดสปอร์ตนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แรงดีเหลือเกินอ่ะไปสปอร์ตทั้งหนึ่งทีเห็นไหมเนี่ยเหยียบปุ๊บพุ่งเลย แต่คุณผู้ชมถ้าเห็นนะครับ ตอนที่ผมเหยียบเมื่อกี้แล้วบอกว่าปุ๊บพุ่งอ่ะหน้ามันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเช่นเดียวกันกับตอนเบรกครับ มันยังเป็นรถที่มีอาการถ้าเบรกแรงๆเนี่ย หน้ามุดอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของช่วงล่างเลยด้านหน้า MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังที่เป็น torsion beam ของเขาเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมนี่เห็นปะเห็นปะจะมีหน้าพุ่งอยู่ก็คือ เซตมาเนี่ยนุ่มนวลใช้ได้นะสำหรับการใช้งานสำหรับการโดยสาร แต่ว่าจุดที่ต้องบอกกันก็คือ เบรกของเขาเนี่ยถ้าเหยียบไปสัก 30% อะไรแบบนี้ครับ ยังรู้สึกว่าเหมือนไม่มีกำลังเบรกเลยเหมือนเบรกไม่อยู่เลยเหยียบลงไปเนี่ย 30% ยังไหลอยู่เลย เนี่ยลองเบรกแล้วเนี่ย 30% ยังไหลอยู่เลย ต้องเหยียบลงไปลึกๆอันนี้เป็นระยะฟรีที่ถูกเซตมาแปลกๆซะหน่อยเนี่ยอีไหลไป เบรกเนี่ยเหมือนไม่เบรกเลยนะครับอันนี้เรื่องของเบรกเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวกันนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของช่วงล่างเท่าที่ขับมานะครับลองไปขวาตรงนี้ฟึบ แบบนี้โอเคไม่มีปัญหาถูกเซตมานุ่มแต่มันจะมีคำนี้ที่พี่แพนสอนผมสำหรับรถที่ช่วงล่างเป็นแบบนี้คือนุ่มหินดิ้นกรวดเป็นยังไงโอ้โหเจอรถติดๆแบบนี้เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องอัตราสิ้นเปลืองด้วยแล้วกัน นุ่มหินดิ้นกรวดนะครับคือถ้าเป็นบัมป์ใหญ่ๆการโดยสารเนี่ยแบบถนนทั่วไปมันจะนุ่มนั่งสบายเลยแต่ถ้าเจอถนนปะๆหรือเนินๆปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีการดึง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 และด้วยตัวรถที่เขาสูงโยกแบบนี้นะครับ มันเลยมีอาการที่โอเคนุ่มก็จริงแต่คืนตัวไวคืนตัวไวมันเลยมีอาการที่เตะปึ๊ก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 อยู่ตลอดแล้วบางทีในการเข้าโค้งนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจจะรู้สึก นั่งไปเนี่ยจะเหมือนแบบวิววิวโวกโวกโยกเยกนิดหน่อยถามว่าแย่ไหมถึงขนาดเวียนหัวอะไรไหมเนี่ยผมว่าอยู่ที่ผู้ขับขี่ด้วยนะครับถ้า ไม่คุ้นกับพวงมาลัยไม่คุ้นกับจังหวะการเลี้ยวของรถการคืนตัว roll body ของรถเนี่ยอาจจะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังรู้สึกวิววิวเวียนหัวได้นะแต่ถ้ารู้จังหวะเขาแล้วแล้วก็ใช้คันเร่งใช้การเปลี่ยนเลนเนียนๆเนี่ยจุดนี้ก็จะช่วยให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารได้สบายขึ้นเยอะนะครับ พามาลุยรถติดแบบนี้แน่นอนไม่ลืมที่จะพูดถึงเรื่องอัตราสิ้นเปลืองซึ่งเป็นประเด็นของ Jolion ก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่เราไปทำวันเดียวทริปมานะครับก็จะอยู่ประมาณ10ปลายๆเนาะสำหรับความเร็วแบบ90อะไรแบบนี้80 90ใช้งานแบบปริมณฑลรถไม่ติดนะฮะแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมใช้รถติดๆเหมือนกัน ในเมืองนะครับที่เป็นวันหยุดกรุงเทพปริมณฑลก็จะอยู่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรซึ่งเป็นการใช้งานแบบปกติมีเหยียบมีเร่งมีแซงนะครับไม่ได้เป็นการล็อกความเร็วล็อกคันเร่งแต่อย่างใดปึ๊บไปซ้ายตรงนี้ครับ เนี่ยความดีงามของเขาคือ เข้าออกมั่นใจแต่ก็ต้องเผื่อช่วงล่างนิดนึงเพราะช่วงล่างอย่างที่บอกไปจะมีอาการ โยนโยนนิดหน่อยนะครับไม่แย่ไม่แย่ถือว่าราคา799ได้ขนาดนี้รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้หน้าจอ 10.25 นิ้วเรือนไมล์7นิ้วที่เป็น TFT นะฮะได้ความกว้างความใหญ่เนี่ยใช้ได้เลย ไฟเลี้ยวก็เสียงดังดีด้วยนะครับไฟเลี้ยวก็เสียงดังดีถ้าเติม blind spot กับกล้องรอบคันมาให้เนี่ย แต่ราคาของเขาก็จะเลย 800,000 ขึ้นไปนะแต่ถ้ามีจะเยี่ยมมากเลย บอกกันตามตรงการเก็บเสียงสำหรับผมถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้พามาเจอการจราจรแออัดติดขัดแบบนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมหงุดหงิดแล้วก็ไม่ได้ลองกันเต็มที่โชคดีผมลองมาแล้วต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ อาจจะทำให้ไม่ได้เห็นภาพกันนะครับความเร็วสัก120 103เนี่ยเก็บเสียงเนียนๆสบายๆเลย รู้สึกว่าจะเริ่มดังขึ้นมาเนี่ยก็คือ 160 170 อะไรแบบนั้นนะครับขึ้นไปถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเสียงเริ่มดังขึ้นมาแล้วที่ต้องบอกเลยคือในเรื่องการเก็บเสียงคันนี้เนี่ยถือว่าเก็บเสียงได้ดีมากๆในกลุ่ม Compact SUV 799 ไม่ถึง 800,000 นะแต่ว่าได้รถที่ตัวถังภายในกว้างมากๆนะครับได้เรื่องของการเก็บเสียงที่ดีมากๆ Driving Dynamic อาจจะยังไม่กลมกล่อมมากนักอย่างนี้แล้วกันเนาะ ยังมีความขาดขาดเกินเกินในบางจุดอย่างช่วงล่างที่ยังโยกเยกนิดหน่อยพวงมาลัยที่ยังรู้สึกว่าบางจังหวะ feeling หลอกๆนิดนึงการ setting ระยะเบรกที่มีระยะฟรีเยอะแปลกๆพวกนี้อาจจะทำให้รู้สึกว่า ต้องปรับตัวกับเขาสักนิดหน่อยแต่หลังจากที่ได้ลองขับมาหลายๆวันเนี่ย ก็รู้สึกว่า799 กับรถ sizing ขนาดนี้สิ่งที่ได้ขนาดนี้ ก็มองว่าโอเคคุ้มค่าเพราะอย่าลืมว่า Jolion เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหัวหอกหลักของทาง Great Wall Motor เหมือนกันเขาเลยต้องทำราคาลงมาให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนี่ย ดูดึงดูดดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยราคาไม่ถึง 800,000 799 รถใหญ่ 1.5 ไฮบริด 190 แรงม้า 375 นิวตันเมตร ตัวเลขเหมือนจะแรงน่ากลัวแต่ว่าการส่งกำลังของเขามาแบบ นุ่มนวล smooth มีเรี่ยวแรงให้ใช้ตลอดนะครับคันใหญ่กว้างขวางมากๆอาจจะเสียเรื่องของแบตเตอรี่ด้านหลังที่ทำให้เสียพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังไปก็อันนี้แลกกันไปกับระบบไฮบริดของเขานะครับส่วนเรื่องความประหยัด บอกตรงนี้ว่าไม่ประหยัดแต่ถามว่าแรงไหมมีกดตลอด ทันใจแน่นอนใครที่กำลังมองหานะครับรถในกลุ่ม Compact SUV Jolion Sport สำหรับผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อาจจะงบประมาณไม่ได้สูงมากนักหรือนะครับคนที่จะซื้อรถ คันใหม่เข้ามาในครอบครัวเนี่ยอยากขยับจากรถ Eco Car ขึ้นมาหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังมอง Eco Car นะ Yaris อย่างเงี้ยตัวท็อปอะ699 แล้วคันนี้เพิ่มอีก100,000 799 ได้ทุกอย่างที่ดีขึ้นนะครับเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นไฮบริดมีภายในตัวรถที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอรรถประโยชน์ใช้สอยที่กว้างมากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นใน community เขาคุยกันคือ Haval Jolion Sport เนี่ยหรือ Haval Jolion ด้วยเป็นรถที่เหมือนจริงๆปัญหาไม่ค่อยเยอะและเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากในตลาดเพื่อนบ้านเราในโอเชียเนียก็คือออสเตรเลียนะครับนิวซีแลนด์อย่างเงี้ย Jolion Sport ได้รับความนิยมมากนะอย่างที่บอกนะครับฝรั่งเขาตัวใหญ่ เขาได้รถใหญ่ๆแบบนี้มันก็เหมาะสมกับไซส์เขาแล้วก็การใช้งานต่างๆก็ไม่ได้เข้าใจยากเป็นไฮบริดที่ใช้งานได้ง่ายนะครับวันนี้พามาเจอรถติดแบบนี้เนาะต้องขออภัยคุณผู้ชมเอามาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันว่ารถคันนี้เรื่องของการขับขี่ของเขาเป็นประมาณไหนอัตราสิ้นเปลืองแบบละเอียดนะครับจะอยู่ในคลิปรีวิวรอบคันของ Haval Jolion Sport อีกคลิปหนึ่งนะครับฝากไปติดตามกันด้วยกดไลค์ Subscribe แชร์ความคิดเห็นของคุณคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ Ken อ่านตลอดแหละชมบ้างติบ้างนะครับก็ปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอยากให้ทำอะไรบอกกันได้สงสัยอะไรพยายามทำเพื่อตอบคำถามเพื่อให้เป็นประโยชน์ของผู้บริโภคของคุณผู้ชมทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ